หอมบัว
เรียบร้อย เออ
อ่าแต่
น่าจะสุกแล้วมั้ง
มันขนาดเลยปีกชีนะ
ยังยังเนาะ
สบายดีแล้วก็สวัสดีชีท่านที่ตามนะครับส้ม วันนี้กา ยามบ่ายๆทุกคนเลยกาจะได้เดินทางเข้าป่าอีกวันนี้เข้าป่ามันนี้มีอยู่หกคนนะ กาขึ้นไปหาอยู่หากินอีกคือเก่า เฮ็ดเพิ่นมาท่าคอยแต่เช้าๆนี่เพิ่นว่าท่าเป็นชั่วโมง เพราะว่ามากาพอดี พบเขาบะปั่นเพิ่นแล้วก็บาสิพันเพิ่นแน่ สิพาเดี๋ยวขึ้นไปหาอยู่หากินทุกคนเลย ถือว่าหลายคนอยู่ได้ขึ้นวันนี้ก็ได้ กาข้างๆทุกคนเลยถือว่าทีมงานเฮากามาอำลังกะประเภทเพิ่นแหละนำลังทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็จะได้เดินทางไปนะ ทางไปก็ไปเคอเดไม่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าขี้พูดหลาย ตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดอันบ่อนที่พักเป็นที่ร้อยทุกคนเลย ถือว่าถ้ารอท่าทีมงานนะ ถ้าว่าทีมงานมีมาเฮาก็สิได้ไปหาเสื้อกลับก่อนพี่น้องเพราะว่าหาเสื้อกลับแถวแคบๆบ้านนอนนี่นะ อ่ะในเรื่องก็ติดตามไปเบิ่งกันเด้อทุกคนก็สิได้ไปหารถละแรงเลย ว่าสิมานพะนะไปมื้อนี้ก็ตอนนี้ประเภทเพิ่นก็หาก็มาฮอดทุกคนเลย โอ้เฮ็ดเพื่อหึงก็เรา
ฮะ
เฮ็ดเพื่อหึงก็เรา
เอาไปเบิ่งกูให้นะครับ
ว่าอยู่เชียว
จานปลาไหล
เป็นบ่
โอ้ยแล้ว
โหยละอ่า จะไปหาใส่กราฟก่อนทุกคนเลย กราฟกะบิลายเบลอสิบห้าหลางวันนี้นะ เอากับน้องชายมาเสิร์ฟนะมีมากระดุแน่ จะไปเชื่อทั้งเลย ไปเชื่อทั้งเลยครับ
ยังว่าเหรอ น่าจะไปออกแล้วไปเบิ่งกูให้เลย
ไปเชื่อ
น้องพี่รอบปะนะ
ถูกก็บ่
ทางปะนะ สุดก่อนนั้นเคิงสุดก่อนนะ
เออถูกแล้วกัน
แต่ลมนั่นดิ มันเลยไปได้น้ำลมเลยเบิ่งชง
กระดูกห้าวนี่ชื่อบ่ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าซุมเฮากับพาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยถือว่าปั้นทุนนะ ก็ที่ได้ออกไปหายายกลับก่อนมันนี่ ประเภทเพิ่นก็สิได้เลาะไปทางเหนือพุ่นเดี๋ยวค่อยสิได้เลาะไปทางทางเตอร์ทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอด ที่บอนใช้กลับทุกคนเลยสิได้เฮาไปหาใช้แถวคอนนะ แถวคอนแถวคือ ถือว่าหกๆวันนี้เฮาสิได้เฮาไปหาซื้อกลับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้เฮาไปหาเสือกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าหาเสื้อแถวเตอร์คอนเลย กลับกะ ถือว่าเตอร์คอนเก่งวันนี้เราสิได้เชื่อเลย โอ้โหว่าชิมีนูกระแตหรือบ่ ตอนนี้เราก็ใส่กลับแล้วล่ะเราจะได้เลาะไป ว่าเลาะไปแถวทางเลย ตอนนี้ก็คำเติบเลยถือว่าเลาะมันนี่ก็ไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้ใช้กลับเลาะไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ใส่กลับแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้เลาะไปเลย ถือว่าตอนนี้ก็คำเติบไปเลย เดี๋ยวเราจะได้ย้ายกลับเลาะแถวแคมทางนี่พี่น้องเอ้ย ก็สีคำๆแล้วจึงได้ยามเลาะมาอีกได้ ถือว่าใส่กลับเลาะเกลียวเลยนะ บางทีก็ยามเลาะมาบางทีก็เลาะมาเลย นกบินแซวเลย นกน้อยนะ ตอนนี้เราก็ใส่กับถือว่า ยังมีลายไปเลยพี่น้องไอ้กับกะถือว่าหาใส่แถวเตอร์ขอนนะ เพราะว่าขอนไม้หักลงมาแล้วก็เราก็จะได้ใช้แถวเตอร์มัน อ่ะมันนี่ก็จะได้เลาะไปเลยได้ ถือว่า หมูส่วนหลายหมูออกมาหาดุดแถวแคมทางทุกคนเลย ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาก็ใส่กลับไปที่เรียบร้อยนะ ว่าตอนนี้เฮาก็สิได้ เลาะละแรงเลยพี่น้องเอ้ยเลาะมาบอนเลยนะสิได้เกี่ยวบ่บอน ถือว่ามาก็ไกลพอสมควรแล้วนะ อ่ะได้เลิกก็ติดตามไปเบิ่งกันเดียวทุกคนเลย ว่าทีมงานเฮาก็มาเติมอีกล่ะพนึงก็พอดีล่มหมดก็พอดีเจ็ดคนมันนี่นะ ถือว่ามาหลายอยู่ได้ นะแล้วก็ติดตามไปเบิ่งกันนะว่าทีมงานเฮาสิมาหรือบ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ถือว่ามืดแล้วเลย ถือว่าเฮาตกทุกคนเลยลัดมือบอนเลย มาฮอนนี้พอหมูทุกคนเลย ถือว่าเห็นนกกระโตมันนะเพราะว่าเฮาเอาหัวโพนพี่น้อง สีแดงๆเนี่ยนิดนึง ถือว่าแลนจุดๆไปแล้ว โอ้ตัวใหญ่เติบประมาณสองศอก นะ เราจะได้ไปเบิ่งบ่มันรุดกับพี่น้อง ถือว่าบีเห็นมันตีงนะมันเอกระด้างอยู่ มันมากินมะกะแต กินมะกะแตตาย เห็นมันรุดกินในนี้เลย โอ้ มากระแตขนาดเลยพี่น้องมันรุดกิน ถือว่ายืนอยู่นี่ได้กินนี่ เล่นไปเชิงนี้เลยทุกคนเลย นะมันหารุดแถวด่านนี่ขนาดเลย ว่าหมูไม่ใหญ่ไปเลยเลย หมูน้อย ตอนนี้เราก็จะได้เลาะมือเลยทุกคนเลย ถือว่าหายิ่งเลาะห้องมือนะ พอหมูกับพี่ท่านจำทุกคนเอ้ย เสียดาย ตอนนี้ก็มาฮอตบอลแล้วนะ เริ่มบานว่าทีมงานเฮา อ่าเต้า พอได้อยู่ได้กินอยู่เต้พาดใหญ่ทั้งหมด <laughs> โอ้ยพอหมูอยู่นี่ขึ้นว่าโพน
ไม่ใช่นะ
<laughs> อยู่ปลายห้องกันล่ะกินมากระแต
เข้าไปจะได้คลิป
ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็มา
เฮามาอันเฮายิงหมู่ออกไป
ยังสองคนพี่น้องเอ้ยยังไปหารถละแรงแน่บ่เพชรเพิ่นทันมา
หมอบ้านเมือเลย ตัวแลนไปก่อนก็ได้
ได้ผ่านนกน้อยเพิ่น เคยมาเด้
เฮาบัดพอดีเฮามาอันออกไปแล้วก็เฮาย้อนกลับมือเลย
จนทีมงานเฮามาแต่
มีแม่นั้นเลยเถอะมือแต่มีได้คลิปได้แต่นั้นเลย
ยิงนกกินมาให้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แต่ไม่ได้คลิปนั่นน่ะ
กูจะบอกเลยเสียว
แล้วก็มีป่าแน่
ไม่ได้แล้ว
แม่ได้
เขามุ่งมายามกลับเด้
กูเมา คืนนี้
มุ่งมาแต่ยามกลับ
ไปเชื่อมองบ่มื้อตะแรกนี่นะ
เจอเอาแถวนะ
เออ
เจอเขาพยายาม
ไปใช่มอ
เออเพิ่นได้ปลาซิว
ใส่แล้วก็ถือรถยุ่งยักยุ่งยักเลยนะ
<laughs> โอ้เป็นตะโมนเนาะ
ไปสิแม่พี่ตะโมนมื่นมื่น
เออ
มื่นเช้า
บริเล่นขึ้นไป
ลายบ่ปลานะ
ลายลายลาย
มามาเติมวาวนี่มือเลย
เออมื้ออื่นไปไล่เอาไปเลย
ไม่ได้มา
ได้ได้ไปไล่ก็ได้มื่น
อืม เอามองไปเปาะเอา คือแต่ละโมโมนได้แบบ
อ๋อแล้วนั่นช่องนึงเลย
เสื้อมองนะ
สองช่องเลย
ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็มาหมดแล้วได้ในเลิกเพชรไปร้านแรกนะมานบ่
บ่
มีมาน
อืม
โอ้
เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่เกี่ยวเวนเกี่ยวเวนอยู่น้ำหมูนั่น
เออ
ถามสิเด้อ
มาหมดแล้วก็จะได้หาให้อยู่กินได้ปะนี่ โอ้พอโคเฮาก็มาแต่ไกลได้นี่มาแต่ มันแพง
มาแต่อำเภออำเภอบ้านแพงพุ่น
อ๋อโต้ไกลขนาดเลย
นี่ก็นกคนนกกระเซลอยู่เดี๋ยวนี้
อืม มาเฮ็ด กินได้แบบนี้
อืม
โอ้ปิ้งปลาป่ะนี่
ปิ้งปลาปิ้งปลา
โอ้ปิ้งปลาซิว
ได้พาดข้ามเข้าสุดนี้
ปิ้งปลาซิวเอา
ในพานในพานปลาซิวได้นี่ <laughs> เคยจะเป็นในพานปลาซิวได้เดี๋ยวได้
โอ้ก็เล่นน้อยนกน้อย
มานแต่ปลาซิวนี่
ลงลงน้ำได้ได้ปลาซิวนะ
ออกปีเดียวละ
เออ
บ่าวาดเป็นมานบ่มื้อนี้
อย่าไปส่งเราแล้วนี่ไหน
มาปั๊บ มันนี้มานแต่นกน้อย
ว่าจะไปพัดไปนั่งน้ำมันสุพรรณนะพัด
อันนี้
ล่อนี่พัด
ตั้งช่องใหม่ได้นี่เนาะ
ไปได้
แน่ละตั้งช่องใหม่
สบายดีนะแม่เห็นว่ากะยกมือสบายดี
นี่ได้ชื่อช่องนะ
เอฟ ซี นะตั้งช่องไป
ฝากติดตามด้วยเด้อช่องบุญชูบ้านป่า
น่ะ
โอ้ช่องเพิ่นกะชมกับอยู่วัดป่าเลยได้
เออช่องอยู่อยู่บ้านป่าช่องอยู่บ้านป่า
นั่นเริ่มว่าจิพันมานว่าวันนี้
สวัสดีฝากติดตามเด้อสองสุพรรณบรรณามานี่ได้มื้อนี้ได้
เออ
ได้สองโต
ได้ โอ้
ย้อนย้อนตัวแค่
มื้อนี้เฮามีมานได้มื้อนี้มีแต่ทีมงานทุกคนเลย
สรุปแล้วบ่ซ้ำเฮาจะคนนะเฮาเนี่ยจักโตนี่เห็นบ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า
เออ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
ได้หลายตัว
นี่
ทีมงานเราก็มาเติมอีก ตัวนึงนะเป็นเจ็ดบัดนี้
ว่าต้องข้ามไป
นี่ตัวนี้แล้วมานกันนะ
ยิ่งบ้างร้ายเสียโอเคอยู่แล้ว
จะได้นกนะเปล่า
ได้จับหางหมูนี่แหล้ว
เออ
มื้ออื่นยังได้ครับ มื้อนี้
กินลายจะเช้านี่เนาะ
ลายนะ
กินลาแล้วกินจนอิ่มเลย
อิ่ม
อิ่มระยะแล้วได้
เดี๋ยวมันสิเมิดปิ้งป่าเลยฮะ
แต่มันน้อยพอเท่านั้นแหละ
ไฟดี
ของแซบอยู่ป้ามันเป็นอันนี้แล้วแน่นอน
อืม
อืม อืมปิง
ตัวนี้ได้ใช่ไหม
โอ้ย
เบิ่งเบิ่ง
นี่นะนะ
บ้าด้วยจ้านี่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 ตัวนี้ก็แทงเต็กคักแล้วหน่อยนอนนี่
โอ้คักแล้วปลาซิว
โอ้ ปลาซิวนี่คักแล้วนี่
ปิงแกมน้ำไอ้หน้าคัก
ยอด
เอาเจ้าต่างๆใช่ไหม
เอามองไปแชร์ได้ลาย
ก้อนนี้ก็หมดเบ็ดก้อนหนึ่ง
พอแล้วทุเนาะอ๋อเฮ้ยไปชีวิตทูดแล้วอันมาคือ
เลิกเคียงเขานะ
แม่นคือกัน
เฮ้ยเอ็นใช้ใช้มันนี่เต็กเสียวเว้นใช้เบ็ดติได้เฮ้ย
อืม
ใช้เบ็ดประกังได้เฮ้ย
นะป่าปักหลาเนี่ยอยู่หั่นนะ
อยู่เชื่อ
นี่โอ้
นั่นแหละยังมันน่ะ
ทำอะไร
ทำ
เยอะเยอะเอาใช้มันนี่ไปใช้เบ็ดประกังนี่ คือได้
มีรูทหน่อย ระวังหน่อยนะ
เอ้ยเติมเพิ่นเฮ้อเนาะ
เออเลย ไปย่ามสายนี่ห้า ถึงนี้สายคักเนาะ ผ้านี้ได้บ่ ผ้านี้ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้สิได้มาอันจ้านกแล้วก็กระเล่นทุกคนเลยสิได้พักโคอันนั้นมันนี่ ถือว่าคนก็หลายแน่เจ็ดคน
ของกินบ่หลายปานใดมานี่
เขาก็กินยันมีพ่อ
มาค่ำโพด
ก็บ่ได้ค้ำแล้วมาฮอดตะเว้นอยู่แต่ว่ามัน
มาแต่จับมาเล่งแท้
หากินยากยามนี้นะ
เราเอามาส่ง
ล่ม
อืม
อันทางก้นมุนกับทางส้นตัดย่อเบิ่งตัวนี้ผมคือบอกเอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวเงินเรา เราของหน่วยนะว่าพักเฮิงนะ
เขาเลิกไว้โลดเนาะสบาย
มันก็เฮิงนึกว่าวันที่ว่าคุยไปฟัง
เอออันนี้ไม่ได้คิดจอกคิดชาเพราะว่าจะได้แล้วเอาโลดได้
มันจะขายเด้มันก็เว้านั่นแหละ
กระทุนเด้อกระทุนเด้อ อย่าลืมกระทุนได้
เอา หมูเอานั้นเรียกว่าแม็กแล้ว
ทุนกับทินมันจะใช้อย่างยืด ดีดเอาโลด
อย่างยืดบ่
โอ้ได้หมูมาว่าได้สึคุ้มยุบ
อันนี้คือปิ้งปลาปิ้งปลาซิวพี่น้องอ่าแต่
อยู่เบิ่งอยู่
น่าจะสุกแล้วมั้ง
มันขนาดเลยปิ้งปลาซิวนะ
ยัง
คือเขาน่ะดอนได้หมูนะ
ยังเนาะ
พ่อก็ได้เห็ดได้เห็ด
ตอนนี้ก็พักก็เคยชิแล้วนะ โอ้พอโคเขานี่บิยานนะมาตะไกสีมือแซ่บอยู่แล้ว
แน่นอน
อืม
กินแล้วหมดแล้วเนาะ โอ้ โซ่รถห้านี่สักรถไถรถโก้โก้ไป
ถือว่าพักกะเฮามาหลายอยู่ทุกคนเลยมาเซอร์พักโบหอมบัดนี้
แต่ซอยพักใส่พี่น้องเลย
นี่ห้าเป็น
ปุ๊บมาพี่เนาะ
ห้าสิบแปด
นี่
โอ้รถไปเลย
สุกละปีป่านะ
ทีนี้ใส่น้อยเก็บน้อยใส่หลายเก็บหลาย
ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้กระซุกเลย
สุกเลยนะสุกแล้วสุกแล้ว
เออสุกเลยเอาเลย
แต่ว่า
ตอนนี้แล้วบอ
อ่า
ดีได้ความได้เฮ้ย <laughs> นอนอยู่แห่งความอยู่พอแห้งแล้ว
บ่ได้กินเนาะ
เออ นี่แต่เจ้าเขาตามมาแต่เฮิรนหมดเลย
เราเอามาป้าเอาไปเรามีไปห้า
ห้องให้
ต้องว่าสองคนรถเนาะ
ใส่
สองคนโลด
ใส่แบบฉุกเฉินนี่ เก่งกัน
เจ็ดสิบเมตร
น้ำมาดิ
เออรถถูกเลย เจ็บตรงนี้ห้าสิบเมตรเฮ้ย
ร้อยเมตรเลยมาก
ร้อยเมตรก็
มีกว่าสุกแล้วเติมน้ำ
บ่ได้
เอาไปเจอเชื่อ
ก็ตัวเลยน้ำเชย
เฮิร์นได้ไม่ชื่อว่า
ลืม
จำเนี่ยถูลิงมันเฮิร์น
เต็นท์อันเดียวห้าคน
คนห้าหกคน
ห้า
เต็นท์อันเดียวรถ
ห้าคนเต็นท์อันเดียวพอดีแล้วนอนกองกองเดียวเนาะ
เต็นท์เดียวมาก
ทีนี้ละอุ่นมีห่มผ้าก็ได้
บ่ปันนี่มีเต็นท์ทำมีอาม่าเนาะ
จงไว้ให้มันไข่เต็นท์ก็เต็นท์สำหรับนอนกับมี่
หมอกับพดแล้วทุกคน
สำหรับนอนกับเม่บ่
เออ
นอนผู้เดียวก็ได้
เออ พอดีแล้วเออเพิ่นอยู่
เอา
เจ้าเล่นเล่นกับป้าเล่นตรงทาง
ได้
เล่นกับป้า
ความนึงบ่ได้กินแล้วพี่น้องเนาะ
เออแล้วอะไร
แล้วแล้วบาดนี้
ถ้วย
ตักใส่ถ้วย
เย็นพี่น้อง
อันเติมน้ำบ่เฮ้ย เติมเติมเติมน้ำมันเย็น
น้ำท่อที่เย็นแล้วเลย
ปิดกระดอกโคมกันนอน
ยันบ่เห็นหง
หมูสิบ่เห็นปิงป่า
เออ
ปิ้งปลาตัวใหญ่กันแล้วเนาะ
ปิงป่าตัวใหญ่ก็กระดอกปิงป่า
มีแต่ปลาซิวอ้าวทั้งหมด
ซิวอ้าวซิวเข้าซิว
บ่ปลาซิวอ้าว
ปลาได้
ปลาแล้ว
แต่จะอ่อนเด้เนาะ
ยืนสูงเลย
ความเร็ว เรียบร้อย เออ
นี่ก็เรียบร้อยป่ะ ร้อยพร้อมเสื้อ
เออ
ตอนนี้ก็ถือว่าโคนกโค
น้ำยาเขาผู้ได้ถือเขามา
เอา
กระเล่น
แล้ว
เต็มบริษัทก็จะติดถือละ
กันแล้วแล้วพี่น้อง มามากินข้าวแรงกันเดียวมานี่ปิ้งปลาได้ละ
เชี่ยวเชี่ยวเชี่ยว
ทีมงานเราได้มา
โอ้น้ำมือ
เออทีมงานเรานี่กินหมดพี่น้องเอ้ย
ครับฮอตเต็ก
เออเป็นไงเด้อแซ่บบ่ปะปัน
แซ่บแซ่บมามาพี่น้องมา
โอ้สีพันเนี่ยยาแล้วเนาะ
อืมรีบเลยรีบเลยคน
ก็จะมีมักมีคักแนวหนึงบ่าวาดยุบตอนเมื่อละ
เออในนั้นบ่โอ้ชนะก็ก็เอาน้ำมันจ้ะ
ย่องค่อยๆต้อนหัวจีคือ
นั่นนะ
ข้างในและข้างนอก
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าสิมากับพาไปกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยถือว่ามื้อนี้ก็ ไปหาแรงๆก็พอได้อยู่ได้กินนะสลายกับทีมงานเท่าได้หมานมื้อนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยกาที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหม